กูบีใกล้หนิลูกใกล้ใกล้เห็นไหมเอาไหมหน่โอ้ <Yeah. S 1> ของเล่นเยอะเลยของเล่นไม่เอาอันนี้ของกินก็มีนะคะทุกคนเป็นกระดูกของน้องหมา <Yeah. S 1> ของกินเยอะเลยกินเป็นโดมเฉยนะลูก mm hmm. จะไปกินของเขานะ mm hmm. เป็นไอชอบของไอ สัตว์นะจ๊ะไม่อุปกรณ์ไม่ีคองเลยเยอะแยะเลยค่ะทุกคนยะกลก็มาเรายเรียนกับมากลับมาเลากกลับัา Die gaat aanbijten omdat het gewoon ja, kapot. Oh, Terwijl ja. hij gaat liggen en doet, kijk met het halsband, daar kan hij niet bij. Nee, maar een taafje wel en hij vindt het dan wel relaxed als ik hem goed aanbeet om ermee te wandelen. Ja, ja. Maar niet omdat hij, daar gaat hij er zeker aan bijten. Maar dan hoeft u dat halsbandje niet meer te dragen. Hè? Wat u wil. Want u zegt dan hangt zijn penning aan, dat vind penning. ik dan wel heel handig als de voor open gaat dat ik hem even ja. kan grijpen. Dan houdt hij het gewoon om, want Dan is het niks verrast En ook niet nee, samen met de taak. Dat maakt uit. วันนี้ได้ไดบอล์ดนฟุกบอลสีสิงคูเลยพ่อพันกลับไปซื้อคุกกี้ให้เจ้าของล้านใายคุกกี้กินเมดเเลยมันมาก็กเลยกลับ กลับไปซื้อให้กลับไปซื้อให้นะเดี๋ยวปี่ไปซื้อให้นะลูกพี่ไปซื้อให้อยู่เรากลับบ้านนะคะได้แล้วพี่น้องได้บอกข้อไหมรอแป๊บหนึ่งนะลูกรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง